สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดังหวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล แมงปองวดวันที่ 1 กรกฎาคม ให้เลขชุด 3 ตัวบน 924 824 624 934 925 802 เลขชุด 2 ตัวบนล่าง 24 25 26 28 29 02 38 48 58 อาจารย์โกยบ้านไร่งวดวันที่ 1 กรกฎาคม ให้เลขเด่นบน 7 8 ชุด 2 ตัว 71 72 74 76 81 82 84 86 ชุด 3 ตัว 172 472 772 782 ล่างให้เด่น 6 กับ 9 ชุด 2 ตัวล่าง 60 61 67 68 90 91 97 98 ในงวดวันที่ 16 มิถุนายน เลขชุด 2 ตัวล่าง 13 เข้าเป็นตัวกลับของ 31 เงินเทวดางวดวันที่ 1 กรกฎาคม ให้เลขวิ่งบน 2 ชุด 3 ตัว 251 423 421 523 921 ชุด 2 ตัว 51 21 52 ล่างให้วิ่ง 2 ชุด 2 ตัวล่าง 72 82 92 ชุด 2 ตัวกันบนล่าง 23 43 41 53 54 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ